ได้ครับ เพิ่งเห็นครับมีรถสวยมากกำลังมาตามไปดูกันดีกว่าฮะ สวยมาก Lamborghini นะครับ เป็นคุณหมอนพรัตน์นะครับมาพร้อมกับน้อง Valentina ครับผมสวยมากเลย ครับผม เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปสัมภาษณ์ดูนะครับผม เดี๋ยวต้องรอคุณหมอสองสักครู่ฮะ โอ้ยสวยมากจริงๆฮะ วันนี้ น้อง Valentina มาใน ชุด evening gown สีแดงเลยนะครับสวยมาก
พี่รันยาวๆคุยไปเลยพี่คุยยาวๆไปพี่
ครับ ดูนะครับผู้ชมทางบ้านเห็นนะครับสวยจริงๆครับไม่เสียดีกรีของการเป็น Miss Grand International ประจำปี 2019 จริงๆครับ
ได้ครับได้
ครับ
พี่คุยเราอธิบายไปเลยอธิบายไปเรื่อยๆพี่
ครับ
ผมแบบใครเก็บนี่บรรยากาศนี้ก่อน
ได้ครับ ครับ นะครับ น้อง Valentina นะครับตอนนี้ก็มาพร้อมกับคุณหมอนพรัตน์นะครับเป็นศัลยแพทย์นะครับประจำคลินิก NCC Cosmetic Clinic หนึ่งในสปอนเซอร์ของเรานะครับ น้องมาพร้อมกับ คุณอเล็กซ์นะครับ PD ประจำ กรุงเทพมหานครนะครับสวยมากสวยมากจริงๆนะครับ น้องแบบมี ความ น้องสูงมากนะผมนี่อายเลยไม่กล้าไปยืนเทียบเลยนะฮะ เดี๋ยวสักพักเราจะลองพยายามเข้าไปสัมภาษณ์น้องดูนะครับน่าจะถึงตัวยากนิดนึงแต่เราจะพยายามเข้าไปหาน้อง Valentina นะครับผม
พี่เดี๋ยวขอคันที่สองจบแล้วค่อยสัมภาษณ์ได้พี่เดี๋ยวมี
ยังมีท่านที่สองอีกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ปล่อยให้ Valentina นะครับใช้เวลากับสื่อมวลชนจากภายนอกกันก่อนนะครับผมเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนดีกว่าครับ
มิวก่อนได้
นี่ครับ